สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับมิเตอร์ Keysight นะครับ ในการวัดวงจรสวิตชิ่งนะครับ ก็คือวัดแหล่งจ่ายเสมือนในวงจรสวิตชิ่ง ไม่ว่าจะเป็นวงจร Buck วงจร Boost Converter นะครับ วัดแล้วก็จะทำให้เราสรุปอาการเสียได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยมิเตอร์ Keysight นะครับและมิเตอร์ Keysight นะครับ จะเอาใช้มิเตอร์ 2 ตัวนี้วัดเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในวงจรสวิตชิ่ง <coughs> ไม่ว่าจะเป็น Buck หรือ Boost Converter นะครับ จะมีการสร้างแหล่งจ่ายเสมือน เพื่อสร้างแรงดันไฟที่ออกมาเนี่ยนะครับ โดยการนำเอาแรงดันจากแหล่งจ่ายนะครับใน iPhone ในโทรศัพท์ iPhone เนี่ยนะครับ จะเป็น VCC main รวมกับวงจรสวิตชิ่งภายในของ IC นะครับ เพื่อที่จะสวิตช์ให้ L ทำการเหนี่ยวนำที่จะยกระดับแรงดันให้สูงขึ้นนะครับ แรงดันจากแหล่งจ่ายของแบตเตอรี่เนี่ยก็ประมาณ 3.8 ถึง 4 โวลต์นะครับ แล้วก็รวมกับแรงดันจากวงจรสวิตชิ่งภายใน IC รวมกับ L ประมาณ 12-13 โวลต์นะครับ รวมกันก็เท่ากับประมาณสัก 16 โวลต์ถึง 20 โวลต์นะครับ พอดีตามที่กำหนดนะครับ ในการวัดนะครับ ในการวัดแหล่งจ่ายเสมือนนะครับ เราจะในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง เป็นวงจร backlight driver นะครับ ก็คือตัว backlight ตัววงจรขับไฟแสงสว่างจอนะครับ ในวงจร backlight นะครับ ก็จะเป็นวงจร boost converter นะครับ ก็ไฟ VC main วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาในตัว IC แล้วก็ feedback กลับไปด้วยการสวิตช์เป็นสัญญาณเพานะครับ ก็จะเป็นสัญญาณเพาวนกลับมาที่ไดโอด Schottky barrier diode ตัวนี้นะครับนะฮะก็เวลาเราวัดไฟแหล่งจ่ายเสมือนนะครับ ผมจะวัดให้ดู <coughs> 2 ที่นะครับ ก็คือวัดตรง ตรงข้างหลัง ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่ผมวง ชี้อยู่นี้ก็คือ ตรงที่ไฟ เข้าไปใน Schottky barrier ไดโอดนะครับ ตรงนี้จะมีไอ วงจรเนี้ยจะมาจาก IC ก็คือตัว SW ก็คือ switching นะครับ ก็จะมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณ pulse ไฟ AC นะครับพอออกมานี่จะเป็นสัญญาณ DC นะครับ ตรงหัว C พวกนี้นะครับ ตรงหัว C 1505 1503 1531 พวกนี้จะมีไฟ เสมือน รวมกับ จะมีไฟเสมือนที่สร้างขึ้นมาประมาณ 12-13 โวลต์นะครับ รวมกับ แหล่งจ่ายอีกก็จะรวมกันเป็นประมาณ 16 โวลต์นะครับ ประมาณนะครับ โดยประมาณ 16 โวลต์ จะสามารถวัดได้ที่ C หัว C พวกนี้นะครับ หรือว่าวัดที่ หัวไดโอดฝั่งนี้นะครับ ในส่วนฝั่งนี้ จะเป็นสัญญาณเพาจะมีไฟ อยู่ที่ประมาณ 6 โวลต์นะครับ ประมาณ 6 โวลต์ 5.8 5.9 6 โวลต์นะครับ ประมาณโดยประมาณถ้าอยู่ที่ฝั่งนี้ ในการวัด แหล่งจ่ายเสมือนเราสามารถวัดได้ที่หัว C ตรงนี้นะครับ ใช้มิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ Keysight มิเตอร์ ไคซีหรือว่ามิเตอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ วัดตรงนี้ณขนาดที่เราเปิดเครื่อง แล้วจอแล้วไฟ boost กำลัง boost ให้จอขึ้นโลโก้ หรือว่าจอกำลังขึ้นแสงสว่าง นะครับ จอกำลังขึ้นแสงสว่าง นะครับ จอกำลังขึ้นแสงสว่างที่จะขึ้นโลโก้หรือจะขึ้นภาพนะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 16 โวลต์นะครับ ณ จุดนี้ก็จะ อยู่ที่ 6 โวลต์นะครับ จุดนี้จะอยู่ที่ 16 โวลต์ จุดนี้อยู่ที่ 6 โวลต์นะครับ นี่คือ จุดประสงค์ นี่คือการสร้างไฟ แหล่งจ่ายไฟเสมือนนะครับของวงจร Backlight Driver นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ วัดให้ดูนะครับ ดับแรกเรา จะแนะนำ ที่จะวัดนะครับเดี๋ยวผมจะวัดด้วยมิเตอร์ Keysight ตัวนี้นะครับแล้วก็จะวัดด้วยมิเตอร์ IC ตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์ 2ชนิดเดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบให้ดูว่าแหล่งจ่ายเสมือนว่ามันจะวัดได้แบบไหนนะครับ อันดับแรกคือการเปิดเครื่องนะครับเปิดโทรศัพท์เปิดเครื่องโทรศัพท์ก่อนนะครับ จุดที่เราจะวัดนะครับ ก็คือตรง หัว C ตรงนี้นะครับ หรือว่าหลัง Schottky barrier ไดโอดตรงนี้หรือว่าตรงหัว Schottky barrier ไดโอดตรงนี้นะครับ เราจะวัด ให้ดูนะครับ จุดนี้จุดนี้ จุดนี้จะเป็นไฟ 16 โวลต์ออกมานะครับจุดนี้จะเป็นไฟ 6 โวลต์ออกนะครับ ดูนะครับ ขนาดวัดนี้เราต้องวัดตอนที่เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องใหม่ๆ เครื่องกำลังบูตเข้าหน้าจอนะครับ ก็จะวัด จุดนี้ นะครับสังเกตดูมิเตอร์ Keysight นะจะขึ้นประมาณ 16.5 โวลต์นะครับ นี่คือแหล่งจ่ายเสมือนนะครับณจุด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณ 5.6 5.8 ประมาณ 6 โวลต์นะครับนี่คือตัวที่อยู่หลัง ตัวที่อยู่ตรงไดโอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเพานะครับตรง 5.6 นี้คือสัญญาณเพา นะครับ นี่คือมิเตอร์ Keysight นะครับที่วัดไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลอง มิเตอร์ ไคซีนะครับมิเตอร์ตัวนี้ นะครับ วัดที่หัว C อันแรกนะครับ ก็คือ นะครับก็จะได้ 16.8 โวลต์ประมาณเท่ากันนะครับแล้วก็จะลดลงก็คือจอมันจะ sleep mode มันก็จะลดลงนะครับ นี่ตัวมิเตอร์ธรรมดานะครับวัดปุ๊บก็จะประมาณ 16 โวลต์เท่ากันนะครับ แล้วมาวัดอีกที่หนึ่งคือวัดตรงที่มีสัญญาณเพาออกมานะครับ 6 3.7 3.8 นะครับ 3.9 ประมาณ 3.9 หรือ 4 โวลต์เท่ากับแรงแหล่งจ่ายนะครับตัวนี้ นะครับ วันนี้ก็จะ ได้ประมาณเท่ากับแหล่งจ่าย ตัวนี้มิเตอร์ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะวัดสัญญาณเพาได้นะครับ ก็คือวัดสัญญาณเพาที่ออกมาในรูปแบบของ แรงดัน นะครับ มิเตอร์ ธรรมดาวัดไม่ได้นะครับ วัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองตัว Keysight นะครับ Keysight ผมจะวัดที่สัญญาณเพาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตมิเตอร์นะครับ จะได้ประมาณ 6.166 โวลต์นะครับ แล้วก็ sleep mode ก็จะลดลงเหลือ 3.8 นะครับ นะครับ 6 โวลต์ นะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะมองเห็นสัญญาณนะครับ ก็คือแรงดันไฟแหล่งจ่ายเสมือนที่มันเป็น ที่เป็นข้อไอที่แหล่งจ่ายเสมือนที่มันสร้างสัญญาณเพาออกมานะครับ ตัวไคซีนะครับ เดี๋ยวผมจะไคซีให้ดูก็คือ ไคซีนะครับ วัดที่สัญญาณเพา นะฮะจะมองไม่เห็นสัญญาณเพานะครับ สัญญาณ PWM วัดที่ หัวไดโอดตัวนี้นะครับ จะขึ้นอยู่ที่เท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ Keysight ตัวนี้นะครับณขณะที่เราเปิดบูตอยู่นะครับ ก็จะได้ประมาณ 5.9 5.6 โวลต์นะครับ แรงดันก็จะกระเพื่อมอยู่ประมาณนี้เพราะสัญญาณเพาทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอมาวัดที่หัว C ตัวนี้ก็จะได้16 โวลต์นะครับ ถ้า sleep mode มันก็จะได้อยู่เท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ 3.8 นี่คือ sleep mode นะครับ นี่คือ sleep mode มันก็จะได้เท่ากัน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่กระตุ้นให้หน้าจอทำงานนะครับ ก็จะขึ้นมาที่ 16 โวลต์นะครับ ตัวสัญญาณเพาก็จะประมาณ 6 โวลต์นะครับ ลองสลับนะครับ นะครับ 16 โวลต์คือวัดที่หัว C นะครับ วัดที่สัญญาณเพา 3.9 เท่ากับแหล่งจ่าย นะครับ โอเคนะครับ ก็คือวัดเปรียบเทียบให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ตัว มิเตอร์ Keysight ตัวนี้นะครับ คือมันสามารถที่จะวัดตรงหัว C บริเวณหัว C ตรงบริเวณหัว ตรงขาไดโอดขาเนี้ยนะครับ ขาเข้าเนี่ยนะครับ ก็คือขั้วบวกเนี่ยที่ออกมาจาก L ตัวเนี้ยนะครับ ไฟก็จะ ก็คือ L ตัวนี้วนตัว L วนออกมาจากเนี่ยนะครับ เข้ามาที่ Schottky Barrier ไดโอดตัวนี้แล้วออกมาเนี่ยไฟ 16 โวลต์ณตรงนี้สัญญาณเพานะครับ มันจะสร้างสัญญาณเพา ก็จะมีอยู่ประมาณ 6 โวลต์นะครับ พอผ่านการ rectify ออกมาก็จะมาอยู่ที่ 16 โวลต์นะครับ ก็คือ Keysight ตัวนี้สามารถวัดการมองเห็นของสัญญาณ นะครับ เพา PWM นะครับ ตัวมิเตอร์ธรรมดา วัดมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าวัด แหล่งวัดไฟที่ออกมาขับหน้าจอ 16 โวลต์เนี่ยวัดได้ มองเห็น 16 โวลต์ณขนาดที่จอทำงานนะครับ ก็คือมีขึ้นรูปขึ้นภาพขึ้นโลโก้ ไฟจอติดนะครับ มันก็จะแรงดัน สรุปนะครับก็คือในการวัด ในจุดนี้นะครับ จะทำให้เรารู้อะไรใช่ไหมครับ ตอนแรกที่เราทำการวัดณจุดตรงไอจุดไฟ 16 โวลต์ที่หัว C ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟตรงนี้ออกมาก็คือ IC Backlight Driver ตัวนี้ทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราวัดแล้วมัน IC ตัวนี้ไฟมันไม่ออกมาเรา ก็พอเราวัดในวงจรแล้ว C ก็ไม่ช็อตอะไรก็ไม่ช็อตนะครับ เรามาวัดสัญญาณเพาตัวนี้ว่า มันทำไมถึงไฟไม่ออกนะครับ เราก็มาวัดว่า สัญญาณตัวเนี้ย ถ้าวัดตรงนี้ไฟไม่ออกมา 6 โวลต์นะครับ ออกมาเท่าแรงจ่ายเนี่ย ไม่ L ตัวนี้ช็อตรอบก็SW ก็คือวงจรสร้างวงจรสวิตชิ่งใน IC ตัว U1502 ตัวนี้เสียนะครับ ก็คือไม่มีการสร้างสัญญาณ PWM ออกมา ก็คือสัญญาณ Power ออกมา เพื่อที่จะ ทำให้ไฟมีไฟขึ้นมา 6 โวลต์แล้วก็มา ผ่านตัวนี้มาก็จะยกไฟให้สูงขึ้นเป็น 16 โวลต์ ประมาณ 16 โวลต์ถึง 20 โวลต์เลี้ยงหน้าจอแล้วแต่ที่เรา จะกระตุ้นให้มันมีแสงสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือข้อดีของมิเตอร์ Keysight นะครับ ก็ไว้หาจุดเสียว่า IC ทำงานสมบูรณ์ IC backlight ตัวนี้ทำงานสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือผมเปรียบเทียบให้ดูแล้ว คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนช่างไม่มากก็ น้อย นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ